ผู้หญิงเด็กผู้หญิงผู้หญิง
ยากมาก
นางเงือก
นางเงือกถูกต้อง1คะแนน เฮ้ยคุณพี่เห็นไหมคุณพี่เห็นไหมจ๊ะคุณพี่เห็นไหมจ๊ะไม่เห็นนะจ๊ะ น้องไปทำอะไรลูก
มาน้ำ
ม้าน้ำถูกต้อง อุ้ยคำนี้ยากเหมือนกันนะ คำนี้ขอเป็นแบบว่าให้ถูกต้องเลย ตามสายพันธุ์ของเขาด้วยนะจ๊ะ งูเห่าตอบได้ไหมคุณพี่มีตาวิเศษหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ3คะแนนแล้วนะจ๊ะเหลือ14วินาทีค่ะน้องฟรีน
แมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทองถูกต้อง 4 3 2 1 0 หมดเวลาไม่ใช่แมลงปอจ้ะคุณพี่นางฟ้าจ้ะโอเค
แมลงปอ แมลงปอผีเสื้อ
ได้ไปทั้งหมด4คำ4คะแนน เบกกี้ เป็นห่วงลูกเบกกี้อย่างรุนแรงตอนนี้ คำแรกให้ได้เลย ขอคำแรกเลย
ไม่ค่ะ
ขอคำแรกเลยนะเอาคำแรกอย่างมั่นใจเลยนะคุณพี่เราสามารถตอบไปเรื่อยๆสมมุติเราแบบเราไม่ชัวร์เราพูดไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะมา เบกกี้พอไหมลูกปากกาหนูไม่มีทำยังไงดี อ่ะมาแล้วปากกาหนูมาแล้วพร้อมไหมคะเบกกี้พร้อมไหมโอเคพร้อมแล้วจับเวลา ง่ายสุดๆง่ายสุดๆ
ผึ้งค่ะ มดค่ะ
มดไม่ใช่มดจ้ะคุณพี่อยู่ในน้ำจ้ะขอช่วยได้ไหม อยู่ในน้ำก็ได้หรือว่าขึ้นมาเดินข้างบนก็ได้จ้ะคุณพี่ อะไรนะจ๊ะ
เป็ดค่ะเป็ด
เป็ดถูกต้องจ้ะเป็ดถูกต้อง1คะแนน
ปลาวาฬค่ะปลาค่ะปลาวาฬค่ะปลาวาฬค่ะ
ปลาอะไรนะจ๊ะปลาวาฬถูกต้อง เอาล่ะ วันนี้ใครจะบอกว่าลูกสาวดิฉันวาดรูปไม่ได้ไม่ถูกต้องแล้วนะ อ๋อ อ๋อ อุ๊ย
หนอนค่ะ
ไม่ใช่หนอนจ้ะคุณพี่มันดุร้ายกว่าหนอนมากๆเลยจระเข้ถูกต้อง
จระเข้ จระเข้ค่ะจระเข้
ไม่รู้จักข้ามไปข้ามไป คำใหม่มาเลย หมดเวลาลูกหมดเวลาลูกหมดเวลา แต่ก็เก่งทุกคนไป กกี้เก่งไหม เก่งได้ตั้ง3คะแนนเนาะ แต่อย่างที่บอกไปว่าเรามีแพ้มีชนะนะคะสำหรับผู้แพ้ ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารับของที่ระลึกด้านล่างเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่มาจอยกันในวันนี้นะจ๊ะ <laughs> สำหรับผู้ชนะหนูทำคนเดียวลูกบทลงโทษ น้องเบกกี้บอกว่าบทลงโทษลืมหรือเปล่า ไม่ลืม เดี๋ยวให้หนูทำคนเดียว สำหรับผู้ชนะนะคะ เดี๋ยวเราได้ถ่ายภาพกับเบกกี้แล้วก็พี่ฟรีน โอเค เรียนเชิญตรงกลางเลย เอาตรงกลางเลยนะจ๊ะ นี่ แล้วก็ได้ของที่ระลึกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ฟรีนแล้วก็เบกกี้มอบให้เลยจ้า ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เรียบร้อย ได้ผู้ชนะไปแล้ว แต่ทุกคน เมื่อกี้เราแอบสัญญากันว่าใครแพ้ ต้องมีบทลงโทษใช่ไหม เนาะเนาะอ่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ลายเส้นน้องจะไม่ดี แต่โซเชียลว่าลายเต้นน้องดี เถียงไหม มีใครเถียงไหมว่าลายเต้นน้องไม่ดี อ๋อ ใครเต้นเลย เต้นเลย โอเค <laughs> เต้นเลย อ่ะ เบกกี้พร้อมจะรับบทลงโทษไหมจ๊ะ บทลงโทษของเราน่ารักมากๆทุกคนเตรียมกล้องให้ดี เดี๋ยวโซจะแอบอยู่หลังตู้นี้
เต้นด้วยกันไหม
ให้ทุกคนฝั่งนี้ได้ถ่ายด้วย โอเคไหม
เต้นด้วยกันไหม
เดี๋ยวพี่ฝั่งนู้นเขามองไม่เห็น
โอเคเราสองคนแอบเลย อ่ะ น้องเบกกี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเพลงบทลงโทษเลยจ้ะ
พี่ถือไม้ให้ไหม
เสียงนกกรุงหัวตุ่มมันริก จบ